การมาขอข้อมูลทางเครดิตบูโรอย่างที่คุณพิชัยแนะนำน่าจะ
ครับ
เป็นลำดับแรกก่อนนะคะ
ครับ ครับ
โอเคครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณมงคลเช่นกันนะมาให้ข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
อ่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า บางบางกรณีเนี่ยมองย้อนอดีต
ครับ
นะบางกรณี
ครับ
ใช่
เนี่ยมองไปถึงอนาคตว่าจะไปกู้บ้านขอสินเชื่อ
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยอดีตพฤติกรรมทางการเงินที่เราเคยทำมาบางครั้งก็มาหลอกหลอนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> ก็อาจจะส่งผลในในอนาคตตอนที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขึ้นมาจริงๆนะครับ
ครับ
อย่างนี้เขาก็แสดงว่าเขาอาจจะเคยค้างหนี้ที่เป็นบัตรเครดิตหรือสินเชื่อบุคคล
อืม
แต่พอมีความจำเป็นมองไว้อนาคตว่าจะต้องกู้ซื้อบ้านเนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องเนี่ยมันก็มากระทบกับ
เตรียมเตรียมหลักฐานหน่อยเนาะเตรียมตัวเองนิดนึงแต่อย่างสินเชื่อกับบัตรเครดิตเนี่ยอาจจะ
ใช่ครับ ต้องมากระทบกับตัวเราตรงนี้ ก็ต้องวางแผน
ลดลงไปหน่อยสักอัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
วางแผนเอาไว้นะใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ต้องวางแผนหน่อยอ่ะไปกันที่อีกสายหนึ่งนะคะก่อนที่จะหมดเบรกนะคะคุณเฉลิมอยู่ในสายค่ะคุณเฉลิมสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
มาจากสภาเปล่าฮะ
<laughs> คนละเฉลิมนะคะ
ครับ
คุณเฉลิม
ครับ
เออพอดีผมอยากเอ่อถามเรื่องเอ่อบัตรเครดิตครับพอดีผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่
คะ
ครับ
แล้ว
ยังไงฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ สี่หมื่นกว่าบาทครับสี่ปีฝ่าแล้วผมไม่ได้ติดต่อเลย
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เป็นกับเอ่อเป็นของที่ไหนครับ ของธนาคารไหนครับ
ของบริษัทยอนครับ
ของของบริษัทอีออน
ค่ะ
แล้วคุณจะเฉลิมคุณเฉลิมจะยังไงนะครับ คือ
ไม่ได้ติดต่อเลยปีกว่า
ไม่ได้ติดต่อ
ครับไม่ได้ติดต่อเลยครับประมาณสี่ปีกว่าแล้วครับ
เป็นนี่ แล้ว
ครับ
สี่ปีกว่าแล้วยังไงฮะ
ครับ
ผมว่าจะติดต่อทางบริษัทผ่อนจ่าย
อืม
ครับ ก็ก็คือวันนี้เอ่อ
จะกลับตัวแล้วล่ะมีเงินละ
อ่าเคยค้างชำระวันวันนี้จะพอมีกำลังที่จะไปผ่อนชำระคืนใช่ไหมครับ
อืมจะไปคืนแล้วใช่ไหม
ครับผม
ก็แนะนำให้ติดต่อกับบริษัทอีออนโดยตรงนะครับ
ครับ
ว่าว่าจะขอเอ่อเหมือนคล้ายๆ ไปเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อะไรก็แล้วแต่ว่า
อืม
เอ่อคุณเฉลิมจะชำระครั้งเดียวเป็นก้อนเพื่อปิดบัญชี
ครับ
หรือว่าจะขอผ่อนชำระกับเขาครับ
อืม
ก็จะผ่อนชำระเป็นก้อนครับ
ผ่อนชำระเป็นก้อนๆไปใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปเจรจาเขาดูครับว่าวันนี้เรามีรายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วมีกำลังที่จะผ่อนคืนเขาเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามีเงินก้อนก็อาจจะขอเจรจาเขาว่าขอลดหนี้แล้วก็ชำระครั้งเดียว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้องไปคุยกับทางอีออนเขาครับ
อ่าครับคืออ่าถ้าผมผ่อนชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วผมอ่า จะถูกปลดไอ้ไอ้เครดิตบูโรไหมครับ
บูโรหรือเปล่า
ครับ คือเอ่อเมื่อชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยบริษัทอีออนเขาจะรายงานสถานะบัญชีเป็นปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ รายงานยอดหนี้เป็นศูนย์แล้วก็หยุดส่งข้อมูลให้กับบริษัท แล้วบริษัทจะจัดเก็บไว้อีกไม่เกินสามปีครับ
ครับผม
ถึงจะลบออกไป นะครับโดยอัตโนมัติ
ครับครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณคุณเฉลิมนะคะค่ะ
ที่ที่เป็นตัวอย่างครับถ้าเข้าไปปิดบัญชีเนี่ยมันจะรายงานเป็นสถานะเป็นปิดบัญชีนะครับผม
อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ถ้าเขาไปจ่ายชำระหนี้เสร็จสิ้นก็จะบอกว่าปิดบัญชีแล้วนะครับภาระหนี้เป็นศูนย์นะครับ
อืม ฮะ
แล้วตรงนี้เราก็จะเก็บไว้อีกสามปี
อ๋อครับ
นะครับ เดือนไหนมันจะรายงานเป็นเดือนเดือนสังเกตมันจะเป็นเป็นเดือนเดือนใช่ไหมครับเดือนไหนที่ครบสามปีก่อนเนี่ยมันจะถูกลบออกไป
แต่ตัวแดงก็ยังอยู่
เอ่อเอ่อ
แดงๆที่เป็นจุดนั้นก็ยังอยู่
ใช่ครับตัวแดงนี่คือให้เห็นชัดว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นโค้ดว่ามีการค้างชำระอยู่เท่าไหร่
อืม
ซึ่งถ้าปิดบัญชีไปแล้วตรงนี้ก็อยู่ที่ทางแบงก์เขาจะพิจารณายังไง
แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ชำระติดต่อมาสี่ปีมันก็แดงเป็นแถวเลยดิ
อ่าอันนั้นก็จะค้างชำระมานานเป็นมาก
ใช่ไหมเป็นยาวเลยใช่ไหมแล้วก็มาเขียวเขียวอยู่ชิ้นหนึ่ง
ใช่ครับผมมันจะไม่ได้เป็นสีเขียว ใช่ใช่ครับผม
อะไรทำนองนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอืม
ครับผม ใช่ ซึ่งถ้าเขามาจ่ายเสร็จสิ้นเนี่ยมันก็จะรายงานเป็นปิดบัญชี
ครับ อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างนะคะสำหรับกรณีเช่นเดียวกับกรณีของคุณเฉลิมนะคะด้วย
ครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวว่ากลับมาท่านผู้ชมมีคำถามแบบนี้หรือคำถามที่มากกว่านี้นะคะก็สามารถมาสอบถามเรื่องของเครดิตทางการเงินเครดิตบูโรได้นะคะในช่วงหน้าค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้มีอะไรมาล่อตาล่อใจเราเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
เราอาจจะกลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวหรือว่าติดกับดักหนี้ใช่ไหมคะคุณพิชัยคะ
ใช่ครับครับก็คือเอ่อถ้าพูดถึงว่าเราเราจะวางแผนเนี่ยเราต้องทราบก่อนใช่ไหมครับว่าเราจะเอ่อเอาเงินไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ
นะครับเอ่อในสิ้นปีนี้แน่นอนครับมันจะมีค่าใช้จ่ายที่ที่เราจะต้องใช้จ่ายกันเยอะปีใหม่ไหนจะของขวัญไหนจะเรื่องไปเที่ยวไปอะไรนะครับ เอ่อการจะกู้เงินเนี่ยเอ่อตามที่ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านผู้จัดการใหญ่คุณสุรพลจะ พูดไว้เสมอนะครับว่าถ้าเราจะกู้เงิน มาเนี่ยเราจะต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนสี่ข้อ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือว่า
อะไรบ้างคะ
เราจะกู้เงินไปไปเพื่อทำอะไร
ค่ะ
นะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ว่าเราต้องทราบก่อนว่าเราไปเพื่อไปทำอะไร
ค่ะ
สองหนี้เก่าที่มีอยู่เราจะผ่อนยังไง
อืม
นะครับแล้วก็สามหนี้ใหม่จะผ่อนยังไง
ค่ะ
อันที่อันที่สี่คือหนี้เก่าบวกกับหนี้ใหม่จะผ่อนชำระคืนยังไง
ค่ะ
อืม
ถ้าเราตอบคำถามตรงนี้ได้หมดก็ไปกู้ได้เหมือนที่ท่านผู้จัดการใหญ่ท่านบอกไว้ครับผม
ครับ อืม
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องวางแผนให้ดีครับไม่งั้นมันจะ
ถ้าตอบไม่ได้ทำยังไงคะ
ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องก็ต้องเอ่ออยู่เฉยๆแล้วครับก็คงไม่ต้องไปสร้างหนี้สินขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
<laughs> งดให้ของขวัญ
ก็คง งด งด
ขึ้นป้ายงดให้ของขวัญอย่างนี้เหรอครับครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะอ่ะ
อ่ามีสายเข้ามาละ
มีคนมาถามแล้วนะคะว่าตกลงจะทำยังไงดีนะคะคุณโสภิตนะคะอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณโสภิต
ครับ โสภิตนะ ครับ
ค่ะ
คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพอดีมีข้อสงสัยนิดนึงอะค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเป็นหนี้กับบริษัท จี อี ซึ่งค้างมานานแล้ว สามสี่ ปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
อืม
ต้องการที่จะจ่าย ก็อยากทราบว่า จะจ่ายที่บูโรเลยได้หรือเปล่าคะ
อ๋อครับผมปัญหาเดียวคุณเฉลิมแต่ว่าเอ่อเรียนอย่างนี้ครับคุณโสภิตครับเป็นหนี้กับบริษัท จี อี ใช่ไหมครับ อันนี้เราเราต้องต้องติดต่อกลับไปที่บริษัท
ใช่ค่ะ
จี อี ครับผม นะครับว่าว่า
อ๋อต้องติดต่อ จี อี
อ่าว่าจะชำระหนี้คือคือที่เครดิตบูโรไม่ได้รับชำระหนี้นะครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะแล้วแล้วถามอีกข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ต้องติดต่อ ครับผม
ก็คือว่าถ้าถ้าเราไปจ่ายกับ จี อี แล้วเนี่ยค่ะเรียบร้อยก็คือว่าข้อมูลเราจะลบไปเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่ไม่ลบครับผมเอ่อไปชำระหนี้เสร็จสิ้นแล้ว จี อี เขาจะรายงานเอ่อเอ่อข้อมูลเข้ามาว่าเป็นสถานะเป็นปิดบัญชีและภาระหนี้เป็นศูนย์นะครับแล้วบริษัทจะจัดเก็บไว้อีกไม่เกินสามปีนะครับแล้วก็จะลบออกให้อัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อไม่เกิน อ๋อได้ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นมีข้อสงสัยเท่านี้ละค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับปัญหา
ค่ะ
ขอบคุณ
เดียวคุณ
ค่ะ
ค่ะ
เฉลิม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณโสภิต
จีอี นี่ไป
เอ่อตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วครับ
จีอี ก็คือ Capital
เป็นอะไร
เอ่อ จี อี
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
Capital เดิมครับ
Capital
นาน
ตอนนี้เขา
อ๋อครับ
แล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอยุธยาแคปิตอล
อืมอืมเพราะว่าไม่มีใครผ่อนเขา
ค่ะ
ครับ
แต่คำถามของคุณโสภิตที่ถามว่าตกลงไปขอจ่ายขอเคลียร์กับเครดิตบูโรได้ไหมเนี่ย สะท้อนถึงหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของเครดิตบูโรถูกต้องไหมคะว่า
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วเราจะรู้ว่าเราค้างชำระเป็นหนี้นะคะกับ
อืม
ครับ
ของบริษัทอะไร
ครับ
เราก็ต้องไปชำระที่นั่นแต่คนจะกลัวเครดิตบูโร
ใช่ ครับ <laughs> ก็ก็ถ้าอย่างนี้ถ้าอยากจะทราบว่าเป็นหนี้บางท่านอาจจะนานมาแล้วว่าหลงลืมไปว่าตัวเองเป็นหนี้ที่ไหนก็แนะนำให้ไปตรวจสอบข้อมูลตัวเองซึ่งใน
นะคะ
อืม
รายงานเนี่ยจะบอกชื่อบริษัท
ครับ
เจ้าหนี้ให้ให้ท่านทราบนะครับเลขที่บัญชีแล้วท่านก็เอาตรงนี้ไปติดต่อกับทาง
ครับ
ถ้าท่านไม่ทราบเบอร์โทรเราก็จะมีที่ call center เราก็จะสามารถแจ้งเบอร์ให้ท่านได้ครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่
อืม
call center ของบริษัท
ครับ
นะครับศูนย์
ค่ะ
สอง หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์
อืม
นะครับ
ยืมเงินไม่ได้
ไม่ยืมเงินไม่ได้ครับ
ครับอ่ะคุณรสลินมาละ
ค่ะ อ่ามีอีกสายนึงมารอแล้วเหมือนกันนะคะคุณรสรินอยู่ในสายสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
อ่าพอดีจะถามเรื่องเกี่ยวกับเครดิตนี่แหละค่ะ พอดีว่าอ่าไปเช็คแล้ว แล้วปรากฏว่ามีติดอยู่สองสองธนาคารนะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือบริษัท ซี ไอ เอ็ม บี กับ อี ออน นะคะ
ครับ
อืม
แล้วพอดีหนูเคยโทรมาหาอาจารย์สุรพลแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งแล้วอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดติดตัวไหนก็คือว่าให้วงแล้วก็ส่งเอกสารมาให้อาจารย์
อืม
ครับ
แล้วพอดีหนูโทรไปแล้วว่าโทรแล้วไม่มีคนรับเลยอะค่ะคือจะสอบถามว่าจะไปยังไงต่อจะทำยังไงต่ออะค่ะถึงจะแก้ได้อะค่ะ
เอา อ๋อ ก็ ครับเคสเคสนี้หมายถึงว่าคุณโรสลินไปชำระปิดบัญชี
ไปเช็คแล้วปิดหมดหมดแล้วค่ะชำระหมดแล้วค่ะ
ชำระหมดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตรวจสอบรายงานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ไปตรวจเช็คแล้วค่ะ จดหมายส่งมาที่บ้านแล้วค่ะ ไปรับเมื่อวันเสาร์เนี่ยค่ะ
แล้วสถานะบัญชีของทั้งสองบัญชีที่ของทั้งสองธนาคารเนี่ยเออสองสมาชิกเนี่ยครับ รายงานเป็นปิดบัญชีแล้วหรือยังครับ
ค่ะ ไม่ยังไม่ได้ขึ้นว่าปิดบัญชีเลยค่ะ ทั้งที่เราไปจ่ายชำระหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับไปไปชำระมาเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยนานแล้วค่ะ พอดีพอดีโทรมาหาอาจารย์วันนั้นอาจารย์บอกว่าให้ให้ไปเช็คดูว่าติดตัวไหนอะล่ะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
โทรมาทางรายการนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวคุณโรสลินเนี่ยเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาติดต่อกลับไปแล้วก็แจ้งวิธีการ นะครับคุณรสลินต้องเตรียม
ต้องทำไงต้องทำไง
รายงานข้อมูลเครดิตที่เคยตรวจสอบไปที่ยังบอกว่ามันยังไม่ได้ปิดบัญชีนะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ตัวหลักฐานที่ทางแบงก์
ค่ะ ค่ะ ไอตัวยืนยันนะคะมันไม่มีเลยอะค่ะต้องทำยังไงอะคะ
ยังไม่ได้รับจากแบงก์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะไม่ได้รับเลย
แล้วเรามีหลักฐานใบเสร็จที่เราไปจ่ายไหมครับ
ไอตัวใบเสร็จนั่นแหละค่ะมันหายไปอะเพราะว่ามันนานมากแล้วเราไม่คิดว่าตัวเนี้ยมันจะสำคัญก็เลยไปค้นไปรื้อแล้วก็ไม่มีเลยค่ะ
อืม ครับ อ่าก็เอา
ถึงว่าจะทำยังไงต่อไป
ครับไม่ไม่เป็นไรครับไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเอ่อจะให้กรอกในแบบฟอร์มคำขอเนี่ยให้ให้แจ้งมานิดนึงว่าไปชำระเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับ แล้วเดี๋ยว
เราประมาณได้ไหมคะเพราะเราจำวันที่ไม่ได้อะ
ได้ได้ครับ ครับผมก็ได้ครับผมว่าว่าชำระหนี้ไปเสร็จสิ้นแล้วเมื่อไหร่นะครับแจ้งมาในใบคำขอซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเขาโทร
ค่ะ
แล้วก็ให้กรอกในแบบฟอร์มแล้วส่งกลับมาแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งรวบรวมทั้งทั้งสองเคสเนี่ยครับส่งไปให้เอ่อทั้ง ซี ไอ เอ็ม บี Bank เนี่ยกับ อี ออน เนี่ยให้เขาตรวจสอบให้นะครับ
ค่ะเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเออหนูโทรไปที่ตามธนาคารน่ะเขาก็บอกว่าให้โทรไปอีกเบอร์นึงมันหลายขั้นตอนมากเลย
ครับครับไม่เป็นไรครับ
มันไม่เหมือนที่อาจารย์สุรพลบอกไว้อะค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อทางเราประสานงานให้ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้วให้เตรียมเอกสารอะไรบ้างอะคะจดหมายหนูได้รับแล้วคือของเครดิตบูโรหนูได้ละได้มาอย่างหนึ่งละ
เอ่อ อ๋อไม่ไม่ครับจดจดหมายที่หนังสือยืนยันจากธนาคารนี้เราไม่มีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะไม่มีเลยสองธนาคารค่ะ
ใบเสร็จก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนที่กรอกแบบฟอร์มก็เอ่อบอกมาแจ้งมานิดนึงว่าเราไปชำระประมาณเมื่อไหร่นะครับว่า
อืม
ค่ะ
เอ่อช่วงเดือนไหนหรือปีไหนนะครับเราจะได้เอาข้อมูลนี้แจ้งให้กับทางแบงก์และบริษัทอีออนเนี่ยให้เขาตรวจสอบให้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวถ้า
ค่ะ แล้วเราเราจะเสร็จสิ้นเลยหรือเปล่าขึ้นมาปิดบัญชีเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อต้องต้องให้แบงก์ตรวจสอบดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อได้ข้อเท็จจริงยังไงแล้วเขาแจ้งกลับมาเนี่ยเราจะแจ้งให้คุณรสลินทราบเนี่ยภายในสามสิบวัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับเช่นถ้าสมมุติว่าไปบอกเขาแล้วแล้วเขาตรวจแล้วชำระหนี้เสร็จสิ้นจริงนะครับเขาต้องทำรายการปิดบัญชีมาให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชำระนานหรือยังฮะคุณรัศลินฮะ
คือ อ๋อนานแล้วค่ะประมาณน่าจะประมาณกุมภามีนานี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะเคยติดต่อเคยติดต่อไปยังทั้งสองบริษัทไหมคะว่าจึงพอจะ มีข้อมูลหลักฐานที่ส่งกลับมาให้อีกครั้งไหมคะ
ก็ติดต่อไปแล้วเขาจะออกเอกสารโอ้โหยนานมากเลยค่ะก็ติดต่อไปว่าเป็นยืนยันแต่ว่าทางธนาคารล่ะเขาให้โทรโทรศัพท์ไปที่สำนักงานกฎหมายอะค่ะ
อืม
รบกวนถามนิดนึงครับของของที่สำนักงานกฎหมายนี่หมายความว่าเอ่อเขาแค่ติดตามหนี้เฉยๆยังไม่ได้เป็นการโอนหนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละ
ครับครับ
อืม
ตัวนั้นแหละมันก็เลยล่าช้ามากเลยก็ว่าเอ๊ะอาจารย์บอกว่าให้วงไปแล้วก็ส่งไปให้ส่งไปให้อาจารย์เขาสุรพลนะคะวันนั้นหนูคุยกับอาจารย์อยู่
ครับ ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ได้
อาจารย์เขาก็บอกมาแค่นั้นนะคะว่าเดี๋ยวทาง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 เครดิต
งั้นเดี๋ยว